บอกว่าให้ 100 รถเราอ่ะเฉพาะรถเรา 2,000 รถพี่เจี๊ยบอีก 1,000 โอ้ยอีกลาต้นไหม
มานี่ถือว่าเวลากำลังม่วนพี่น้องบ่ายโมงกว่าๆน้อยหนึ่ง เอาขอเชิญทุกโต๊ะทุกตังมานี่ม่วนลำเชียร์
บ่ต้องขายให้ไผหรอกครับ ขายให้ตะคู่นนสมบูรณ์นี่แหละ
พวกเฮาเดินทางมาจากตาโพว่าซั่น
นี่พว กไอ้
มันสิพ่อบ่นี่
พลอยกับไอ้นั่นน่ะ บอกว่าพรุ่งนี้มั้ง
เชียร์
อันนี้นะครับ
หน้าร้านมันก็มีค่ะแต่มันจะมืดแน่
ครูเจี๊ยบ อย่าใช้ไปเล่นน้ำเด้อ
เอาพบกับเรื่องของสุภาพสตรีเฮาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
บอก ก็ไม่รู้ว่าครูวิทย์จะมาตอนแรกเปลี่ยนใส่เสื้อตอนที่พอว่าครูวิทย์มาครูวิทย์ก็
เชียร์
ไม่ไม่ไม่ถ้า
มา
จัดให้ตามคำขออีเอื้อยข่อยก่อนเด้
ผมซื้อตัวละ 200
ไปเอาอัน
อมาผัวเฒ่า
ไปเอาเสือร้อยเอ็ดให้ใช่
ไอ้นี่
มาซื้อด้วยทุเรียนเลยไหม
ได้ถอดให้ผมเลยแล้วผมจะไปโยนลงน้ำให้ตำรวจมาหาว่าใครตายวะ
นี่แล้ว
อันนี้ มางานทุเรียนบ่
มาตรวจกัน เต็มยศเลยค่ะ
อันเฮ็ดกัน
เต็มยศอันนี้มาเต็มรถเลยเหรอ
เอา
ว่าจะส่งให้ไกลเลย
อันนี้
อันนี้จากบ้านเฮานี่อันนี้เลือก
มาจาก ของบ้านเฮา
วัดนั่นก็คือกัน
แม่นแม่น
อืม
อันนั้น แก่ก็ยังมี
บ่แม่นรถ
โนโน
คนไล่บ่แม่นหมดบ่
ลาดำจ้า
บ่ หวั่นไหว
ลูกละ3 กิโล
หัวใจ อายคงจะแน่
อืม
จะถนอมอายแท้ เรื่องแก่นั้นบ่สำคัญ จะสู้เพื่อสาย มอบกาย ชีวัน เงินทองสิ่งของเหล่านั้น
แม่ปุ้มเอาแน่แม่ปุ้ม
บ่ว่ากันหัก
ปะโต้ปะโต้
จากใจ
หลายก็รู้ หลายก็
ก็ลูก
หลายก็รู้
400 โลเอาให้เบิดค่ะมื้อนี้
อันนี้มันยาง
400 โลเอาให้เบิดไปเลย
อันนี้ลูกตั้ง4 กิโล
ที่เป็นอาทิตย์
อันนี้ไม่อันน้อยๆนี่
เมื่อใดไปย่างไปเบิ่งก็ได้อยู่หน้าบ้านค่ะอันเดียวกัน แค่นั้นเอาไปโชว์ซื้อ คนเก็บนะคะ
พ่อเรียกเอาไหม
มีหอดมีโค
แบบนี้ก็สวยเจี๊ยบให้ก็เลือกไม่เป็นเลย
มาฮอด
นี่ครับ
อย่างนี้
คนแบน
อันนี้ก็สวยนะสวยไหม
ๆถามเพิ่นน่ะ
โอ้ถามแม่ค่ะก็สวยเบิดละเนาะ
ก็เอาสวยอีหลีเลยเนาะ
สวยอีหลีเล่นลาดำไปเลย
เนาะอันนี้ก็ลาดำ
เลย
อันนี้ก็ลาดำ
ลาดำน่ะมันจะแซ่บ
จะหวาน นี่เหรอแบบนี้
ใช่เขาเรียกลาดำเนี่ย
จังสี ผู้สวยเนาะ
อันนั้นเขา
เทียบ
มาสื่อว่า
มาซื้อไปซื้อมาเรียกไปเรียกมาเลย
คนไทยว่าได้กินหรอกได้นะ
เขารับแบบใดน่ะเบิ่งเขารับ เออ นั่นแล้วคือว่าหลุดไปไทยไปไทยเลย
เออ
ไปไทยค่ะ
กอง
ลุงเห็ดใส่อันเม็ดดุมบ่ถึงนะพี่พร
นะ
เม็ดดุมมาถือเม็ด
สอง
เม็ดนึงมาถือ
สองกองนี่ก็ซ้ำเงินเดือนเฮาอันปีหนึ่งแล้วนะ
เจ้ามาบอกหลักหมื่นนะ
อันนี้ก็หมื่นสอง
อุ้ยคุณน่ะ
ไหนค่ะ
หลังของพิมพ์คุณน่ะ
อาจารย์บอกนี่
โอ้อันนั้นมันเป็นยางอันนั้นมัน
นี่อันนั้นมันยาง
โอ้
ยางหลาย
เพิ่นว่าขายอันนั้น
ทุเรียนยางบ่
อันนั้นเพิ่นบ่ขายอันนั้นยางหลาย
โอ้
อันนั้นของฟรี
ในบ้าน ข้างหน้านะพี่พร พี่พรข้างหน้าลาดำก็หลาย เนี่ยน่ะ ข้างหน้าน่ะลาดำก็หลาย
แสง อ๋อผู้แสง ที่น้ำสีแดงๆนั่นค่ะ
เพิ่นเฮ็ดไหม
เจ้า เป็นหมู่กันจังไดบ่รู้จักฮอดบ้าน เคยมาบ้าน
จำบ่ได้เขาเฮ็ดใหม่
ทำใหม่
อีก7 มื้อ
ย่างซ่าสุด
ปกติขายได้กี่บาท
หนูขายมือเดียว หนูขายมือเดียว พวกไอ้พลอย
พวกนั้นน่ะเลยไม่ได้มา อันนี้งามจะเอามาดูไว้
หนูสิบอกว่ามันบ่มีดอกอัน1
เอาป่ะ
ถึง 2 วันกินน่ะขันทุเรียนเพิ่งตัดมาคือเขาโกหกค่ะ
เราซื้อสองลูก อะโย โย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 
มาตัว
แล้วแต่เอาโลด
มันไม่มี1-2 วัน
เอาไปลูกน้ำ
อย่างน้อย3 4 5 6
ตกลงมาไหมลูกอ่ะ
โอ้ใหญ่มาก
อันนี้มันเขาเห็นไหม3 โล 4 500
518
ย้ายย้ายเงินคืนละมือหับเพิ่นมีแนวห้องมือตัวยาย
นี่แม่ครับลง
เขาเรียกจังไดนี่แม่
เรียกทุกหน่วย
มักหน่วยใด
เรียกทุกหน่วย
เลือกเอาโลดจ้า
งามสุดหน่วย
สั่งกิโลก็จะอย่าไปจับ
เออเข็ม
เข็ม
อยากหนักเลยอ่ะ
เอาเลย
บ้านนั้นเลือกกินเลย
แถมจังได
เลือกแล้วกินเลย
เจ้าลองไปปลูกมือมันยาก
กินบ่ได้
ตัด
อืม
ตัด
โอ้
แม่มันเก่งยาย้
โอ
พออกล่องคือลูก เขารู้มาจากเสียงนี่แหละที่พี่พรบอก
เราอยู่ในกลุ่มไลน์
ไม่ก็นายกเป็นกลุ่มไง
อืม
ว่าอยากกินนม
ผมก็เลยโทรหานายก
โทรหานายกนายกเลยบอกว่า
อืม ว่าให้ราคานี้เด้อแต่ว่า
เขา
ตัวอื่นราคานี้บ่ได้
<laughs>
บ่ บ่ อืม เวลาเขามาเเอาไปบางนั้น
ขอเพียงอายอยากกินเหล้า
หกหน่วย เขาขาย 108
ที่เขามาเอา
ยันเมาในใส
ไปเฮาพิเศษของหมูอย่าปาก
สีสี
มือเดียวมือนี้เด้มืออื่นบ่ได้มือหลังบ่ได้เด้
อยากกินน้องสำนี
ยายอยากได้หน่วยยายที่ไหน
สิทาพวกไอ้พลอย
โอ้ยมัน
มันยังไม่ได้กินขนาดกินเหล้ากินเบี
ยัง เพราะมัน นั่นแหละ ใช่
ยร์น้องยังบ่เค
เพราะว่าลูกมันใหญ่เกินไปนี่ป้อง
ยสิอยู่ อายเป็นน้ำยา
พิมพ์มานี่แหม่เขาสิว่าหนูเป็นคนขายดิ
คือจังจมดูคักแท้
ไปขายสวนเนาะ
ตั้งแต่เลิก
ขายน้ำเพิ่นแน่นอนพิมพ์
สุขแต่ว่าอยากกิน
เขามาซื้อน้ำเขามาซื้อน้ำ
แต่ก่อนแต่หลัง
ไม่ค่าเขามา
มีคนขายมาหรอเขามาซื้อน้ำขายน้ำ
ยังบ่เห็นอายจม
ฮะ
แล้วไปขายตัวน้ำ
อยากกิน นม สิซื้อให้กิน ดอกนา
แม่เพิ่นสิมาแบบใดบัดนี้เอา มีแต่ซุ้มเดียวกัน
สามผลงานเพลงสอนให้หมอพิเศษในเด้อ
เออ โอ้อย่างงามเลยอ่ะ
ออโต้ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ไปดอกคุณนิดยังไม่ได้อาบน้ำ
ไม่อาบก็ได้ถ้าครูพรจะไปก็พาไปได้
หัวใจน้องนี้ เกือบเป็นมันอยู่เต้น
กับพ่อตาม
เมื่อเลือดมองเห็น เขานั้นเอาซองมาเส
คนมาชวนชมสวนทุเรียนนะครับ
อ่านบางข้างใน หัวใจน้องเกือบหยุดเดิ
เถียงนา
นจนว่าได้ยินเสียงคนเอ่ย ว่าตั้งใจเดินนะ เมื่อวานยิ้มได้เมื่อนี้ต่อไป
ว่าซัวเพิ่นสิมา
ย่านน้ำตาออกบาดมีคน เขาแล่นมา
ชวนพิมพ์
บอกหอดยามไปตอนหับคือ
ส่วนยายก็ได้
เคยมาไกลแล้วเสียงแซวแซวคนหาวคนสื่อ ส่วนเฮาปะทนคมคือ ไปยืนลี